สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รัก และนักเรียนที่น่ารักของครู วันนี้ครูจะพาทำขนม ทองม้วนสดสามสีนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าทองม้วนสดสามสีมีส่วนผสมอะไรบ้าง ลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ จะมีแป้งมันค่ะ แป้งมันสองถ้วยนะคะค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้าครูใช้แป้งข้าวเจ้าทั้งหมดนะคะสี่ช้อนโต๊ะด้วยกันค่ะ จากนั้นตามด้วยเกลือค่ะครูยาขาเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะค่ะ และน้ำตาลนะคะ ครูใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดก็ได้นะคะ ครูใช้น้ำตาลนะคะอยู่ที่หนึ่งถ้วยค่ะ นะคะ ครูใช้น้ำตาลอยู่ที่หนึ่งถ้วยตวงนะคะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะเติมหัวกะทิค่ะค่ะ หัวกะทิครูใช้หัวกะทิอยู่ที่หนึ่งถ้วยตวงค่ะนะคะ เราก็จะผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ครูก็จะใส่งาคั่วลงไปค่ะ อ๋อ ยังไม่ใส่ดีกว่า เราไปกรองก่อน นะคะ เราไปกรองก่อน เรากรองแป้งก่อนนะคะ กรองแป้งก่อน ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กรองได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะกรองแป้งนะคะ ในส่วนของ ในส่วนของแป้งนะคะ ที่ยังไม่ละลายหมดนะคะ กับน้ำตาลนะคะ ให้เขาละลายให้หมดเลยค่ะ เพื่อที่จะได้อร่อยอร่อยเป็นไปตามสูตรของครูนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ครูก็จะใส่งาค่ะ นะคะ เป็นงาขาวงาดำค่ะ งาขาวงาดำนะคะ ใส่พอสมควรงาคั่วแล้วนะคะ ในส่วนนี้นะคะ นักเรียนนักเรียนจะใส่ไข่ลงไปสักหนึ่งฟองก็ได้นะคะ นะคะ ถ้าต้องการให้นุ่มนะคะ แต่ถ้าต้องการให้เก็บข้ามวันได้นะคะ ก็ไม่ต้องใส่ไข่แล้วเนาะ ค่ะ ครูเน้นนะคะ จะใส่ไข่ก็ได้ไม่ใส่ไข่ก็ได้นะคะ ถ้าต้องการเก็บข้ามวันก็ไม่ต้องใส่ไข่ เสร็จแล้วครูไปแบ่งออกนะคะ แบ่งให้นักเรียนเห็นนะคะ แบ่งเป็นสามส่วนค่ะ เพราะว่าครูจะทำสามสีใช่ไหม ครูก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ ค่ะ กะเป็นสามส่วน ค่ะ เมื่อแบ่งได้สามส่วนแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ค่ะ ให้นักเรียนใส่น้ำ อัญชันน้ำใบเตยและน้ำมะพร้าวนะคะ ไปในส่วนละ ค่ะ ใส่ไปในส่วนละนะคะ ในส่วนละหนึ่งส่วนสี่ค่ะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ นะคะ อ่ะ อันนี้ อันนี้น้ำใบเตยเนาะค่ะ ครูยาลินให้นักเรียนเห็นนะคะ ค่ะ ค่ะ ใส่ให้นักเรียนเห็นเนาะ แล้วก็คนค่ะ น้ำใบเตยนะคะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ น้ำอัญชันค่ะ ค่ะ หลังจากแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันแล้วนักเรียนก็ใส่ น้ำนะคะ น้ำอัญชัน ค่ะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ น้ำใบเตยหนึ่งส่วนสี่ถ้วย และน้ำมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวน้ำหอมเนาะ น้ำมะพร้าวน้ำหอม ค่ะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะนำแป้งมาวางพักไว้ ช่วงที่พักแป้งนี้นะคะ เราจะ เราจะวอร์มเตานะคะ เราจะวอร์มเตา เราจะวอร์มเตานะคะ ค่ะ เอาไว้ตรงนี้เนาะ ค่ะ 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 เอาชิ้นเดียวก็พอค่ะ คุณยาจานเดียวก็พอค่ะ จานนี้ค่ะ สวยแล้ว คุณยาก็ คุณยาวอร์มเตาไว้ยัง ค่ะ ขยับมานิดนึงก็ได้ค่ะ เอาล่ะ เห็นชัดแล้ว ดูนะคะว่าครูใช้เตาของอะไร ค่ะ เอาล่ะ อ่า ครูยาลองเปิด เปิดหน้าเตาขึ้นมาให้นักเรียนดูสิคะ นี่ค่ะ ครูใช้เตาลายนี้นะคะ ค่ะ นักเรียนจะใช้เตาทองม้วนธรรมดาก็ได้นะคะ ที่แบบปิ้งไปปิ้งมาก็ได้นะ ค่ะ ครูใช้เตาของวอฟเฟิลค่ะ ครูชอบลายเขาสวยดี ค่ะ สูตรนี้นักเรียนใช้ทำทองม้วนสดได้ นะคะ โดยที่นักเรียนใช้เป็น เป็นเตาที่ปิ้งเตาถ่านก็ได้หรือแก๊สก็ได้นะคะ เป็น เป็นที่หนีบทองม้วนบางๆนะคะ ค่ะ เป็นเหล็กแล้วพลิกไปพลิกมาได้ ทาน้ำมันหน่อยนะคะ อันนี้ครูจะทาน้ำมันแต่เฉพาะด้านบนนะคะ เพราะว่าครูต้องการให้แป้งเกาะข้างล่างนะคะ ทาน้ำมันมะพร้าวนะคะ ข้างบน ค่ะ เมื่อความร้อนได้ที่แล้วนะคะ ความร้อนได้ที่แล้ว เราก็ จะตักแป้งส่วนผสมหน้า อ่า ส่วนผสมหน้าให้ดูก่อน นะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมหน้าขนมนะคะ ของครูจะมีนี่ค่ะ มีข้าวโพดนะคะ มีคุณสมหวัง มีเผือกนะคะ ครูจะลวกเรียบร้อยนะคะ แล้วมะพร้าวน้ำหอมและทุเรียนค่ะ ทุเรียนงอมๆเลยนะคะ ค่ะ ครูจะใช้เนื้อเขานะคะ ค่ะ เอาละค่ะ ครูยาอยากจะ <laughs> อยากจะหยอดแป้งแล้วหยอดเลยค่ะ ครูจะทำคำเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะสุกเร็วเนาะ นักเรียนจะได้เห็นค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดวางทับลงไปค่ะ ค่ะ วางทับลงไปเพียงแค่อึดใจเดียวนะคะ แค่อึดใจเดียวนักเรียนจะเห็นไอน้ำขึ้นมา แล้วพอไอน้ำหมดก็คือแป้งเราสุกแล้วนะคะ ค่ะ ไม่ต้องไปบีบเขานะคะ วางไว้เฉยๆนะคะ ค่ะ เปิดขึ้นมาได้เลยค่ะ ค่ะ แค่อึดใจเดียวนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำไส้เขานะคะ ค่ะ นำไส้ลงวางนะคะ ค่ะ ครูวางไส้ด้านบนนะคะ เพราะเราจะทำคำเล็กๆนะคะ ค่ะ แล้วก็เนื้อทุเรียนค่ะ ค่ะ เนื้อทุเรียนนะคะ ค่ะ ทาเข้าไปนะคะ อ่า ทาเข้าไป อุ้ย เหลืองๆ เอาข้าวโพดใส่นิดนึง น่าจะอร่อย ค่ะ อันนี้แล้วแต่นักเรียนชอบเลยนะ ค่ะ ค่ะ จากนั้นทำการม้วนได้เลยค่ะ ทำการม้วนได้เลย ค่ะ ครูยาทำการม้วนเลยนะคะ ค่ะ เวลาม้วนก็ไม่ยาก ค่ะ ยกแป้งเข้ามานะคะ พับเข้าไปแล้วก็ เอ่อ ถอยหลังมาหน่อยค่ะ กดถอยหลังมาหน่อยค่ะ ครูยา อ่า ใช่ค่ะ กดถอยหลังมาหน่อย ใช่ค่ะ แล้วม้วนให้กลมๆค่ะ แล้วก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาใส่ถ้วยเลยค่ะ เอาล่ะ ครูยายกขึ้นมาใส่ถ้วยเลยค่ะ เอาล่ะ ใส่ถ้วยแล้วก็ให้นักเรียนเห็นเลยเนาะ ค่ะ นะคะ หนึ่งชิ้นผ่านไปด้วยความอร่อย อืม ขอทุเรียนอีกสักสองชิ้นได้ไหมเนี่ย ค่ะ หยอดได้เลยค่ะ นั่นแหละค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็ ค่ะ พับแป้งลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ค่ะ เราก็ดูไอ้น้ำนะคะ จะเห็นไอ้น้ำก็ขึ้นมานะคะ พอไอ้น้ำก็เริ่มจางลงนะคะ ชิ้นเล็กๆก็สุกง่ายเนาะ พอดีคำค่ะ เปิดได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วตามด้วยค่ะ ตามด้วย ตามด้วยมะพร้าวนะคะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยอะไร แต่งหน้าด้วยทุเรียน ค่ะ แต่งหน้าด้วยทุเรียนนะคะ ค่ะ จากนั้นแต่ง แต่งด้วย อันนี้ไหมคะ คุณยาอยากทานอ่ะ อยากทานอ่ะ ใส่เหลืองเหลืองเหลืองเนี่ย อืม ค่ะ เวลาพับนะคะ เวลาพับ เวลาม้วนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ค่ะ พับเข้าไปนะคะ ไปห่อไส้เขานะคะ แล้วนักเรียนดึงนะคะ ดึงมาด้านหลังหน่อยนะคะ ค่ะ ถ้าเราไม่ชอบทานแป้งมากก็อย่าใส่แป้งมากนะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะค่ะดึงมาข้างหลังนะคะแล้วก็ม้วนเข้าไปเขาจะนิ่มค่ะ จะนิ่มนุ่มน่าทานมากเลยอ่ะอร่อยมากอ่ะพอดีคำสวยงามค่ะ ก็วางลงไปเนาะ ค่ะ นั่นแหละค่ะเอาละวางไปให้นักเรียนดูชิ้นที่สอง ค่ะชิ้นที่สองต่อไปชิ้นที่สามค่ะยังยังคงเป็นทุเรียนอยู่ นะคะ ยังคงเป็นทุเรียนอยู่ค่ะ ค่ะให้กระจายขึ้นมาทางข้างบนค่ะนั่นแหละจะได้ม้วนง่ายค่ะ แล้วก็พับลงไปเนาะ ค่ะพับลงไปค่ะอึดใจเดียวนะคะอึดใจเดียว ค่ะอึดใจเดียวที่ไอน้ำเขาเริ่มหมดนะคะ ก็แป้งก็สุกแล้วค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะนะคะทีนี้ก็จะมีมะพร้าว มะพร้าวมะพร้าวค่ะมะพร้าวอืมน่าทานมากเลยและเนื้อทุเรียนค่ะ ค่ะเนื้อทุเรียนนะคะ ค่ะและขอข้าวโพดหน่อยค่ะ ขอข้าวโพดค่ะแล้วก็ทำการ พับได้เลยค่ะ นะคะทำการพับได้เลย ค่ะ วิธีพับนะคะนะคะก็จับริมเขานะคะ ค่ะพับเข้าไปแล้วก็ม้วนค่ะเวลาม้วนนะคะก็ดึงนะคะดึงตึงๆเข้ามาอ่าดึงตึงๆเข้ามาหน่อยนะคะค่ะแล้วก็ม้วนเข้าไปเขาจะได้กลมๆนะคะค่ะดึงให้ตึงๆนะคะค่ะเพราะเขาจะยืดหยุ่นได้เขาก็จะแน่นเนาะใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะ ค่ะนะคะก็วางใส่จานไว้ค่ะ คำที่สามค่ะ ต่อไปนะคะต่อไปครูจะขอเป็น ค่ะสีเขียวค่ะสีเขียวใบเตยค่ะเหยาะได้เลย สีเขียวใบเตย ค่ะ ค่ะเอามาดึงถอยถบมาข้างหลังหน่อยนะคะ จะได้ม้วนง่ายนะนั้นเดี๋ยวจะม้วนยากนะคะ ค่ะนักเรียนทำยาวๆมาข้างหลังหน่อยเนาะจะได้ม้วนง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็พอหมดไอน้ำเราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะนะคะทีนี้เราก็ มะพร้าวมะพร้าวแล้วอะไรเอ่ยคุณสมหวังดีไหม อืม มะพร้าวและคุณสมหวังและข้าวโพด ค่ะคุณสมหวังนะคะค่ะและข้าวโพดค่ะและข้าวโพด คุณสมหวังและข้าวโพดค่ะ ค่ะเอาละค่ะนะ อืมทีนี้เราก็จะ ดึงมาข้างหลังหน่อยนะคะดึงมาข้างหลังหน่อย อ่าสงสัยครูยาจะชอบแป้งน้อย ถ้านักเรียนชอบแป้งน้อยก็เราก็โรยน้อยหน่อยเนาะอืม หอมหอมใบเตยมากเลย หอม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 เมื่อกี้หอมทุเรียนตอนนี้หอมใบเตยค่ะไม่ต้องกดเขานะคะให้เขากลมๆค่ะ จากนั้นนะคะเอาให้นักเรียนดูก่อนใช่ค่ะแล้วก็ยกมาวางค่ะ ค่ะอีกนะคะ อืมค่ะเห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะเอาแบบง่ายๆนะแบบง่ายๆเลยโรยโรยเข้ามาข้างหลังนี้จะได้อ่าจะได้ ง่ายๆนะคะปิดลงไป เห็นหรือยังใบเตย ไม่ยากเลยใครที่ต้องการจะทำขาย ใครที่ต้องการจะทำเสิร์ฟ ง่ายๆนิดเดียวเรียบร้อยค่ะ ค่ะ คุณยาเอาอะไรก่อน มะพร้าว ค่ะสมหวัง สมหวังสิคะ ค่ะค่ะ ข้าวโพดค่ะ สมหวังนะคะ ม้วนค่ะม้วนม้วนม้วน หอมมาหอมใบเตยมากเลย ฮ่า อร่อยอีกแล้ววันนี้เรา นั่นแหละค่ะเออถูกต้องค่ะนั่นแหละดักไว้ ดักไว้แล้วก็ม้วนค่ะเวลาม้วนก็ดึงดึงขึ้นหน่อยค่ะ พอนักเรียนทำชำนาญก็จะง่ายขึ้นเลยนะง่ายขึ้นเลยโอ้โหลูกค้ายืนคอย ที่คอยนี่ไม่ใช่อะไรนะทำช้า <laughs> ดูเพลินเลยอ่ะ ค่ะเอาล่ะเห็นไหมเห็นไหมม้วนกันเป็นแล้วใช่ไหม ม้วนกันเป็นแล้วใบเตยค่ะใบเตยสวยค่ะสวยค่ะคุณยา ค่ะชิ้นต่อไปค่ะเขายังขอใบเตยอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ขอใบเตยชิ้นหนึ่งนักเรียนก็จะได้ดูคล่องๆเนาะ ขอใบเตยอีกชิ้นหนึ่ง ค่ะ ใบเตยชิ้นเริ่มคล่องกันแล้วใช่ไหมนักเรียนเริ่มคล่องแล้วใช่ไหมครูไม่ต้องพูดแล้วใช่ไหม ครูยาพูดบ้าง <laughs> นักเรียนบอกว่า อยากได้ยินเสียงครูยา โอเคโอเคนั่นสวยค่ะ อืมมะพร้าวครูยาดูสิน่าทานจังเลยมะพร้าวอ่อนเป็นเงาเลยอ่ะ โอ้โห ชิ้นนี้ ถ้าได้ทานตอนบ่ายกับน้ำชานะ อย่าบอกใครเชียว นั่นแหละค่ะอืมชิ้นนี้จอง <laughs> ชิ้นนี้จอง ดูสิ เห็นไหมนักเรียนทำทำสิคะทำทานกันเลยนะคะทำทานกันหรือว่าจะทำขายก็ได้เนาะสูตรที่ครูให้นี่นักเรียนจะใส่ไข่ก็ได้นะแต่นี่ครูไม่ใส่นะ ครูไม่ใส่เพราะครูอยากจะได้กลิ่นใบเตยชัดๆกลิ่นทุเรียนชัดๆนะคะโดยไม่มีไข่เจือปนแต่ถ้าจะใส่ก็ได้นะใส่ไข่ก็ยิ่งนุ่มนะ ใส่ไข่ก็ยิ่งนุ่มมากขึ้นนะคะ โอ้โห เอาละอีกสามชิ้นสำหรับอัญชันค่ะ อีกสามชิ้นสามชิ้นสำหรับอัญชัน ค่ะ ดูซิดูซิ อะค่ะ เห็นไหมอืม อันนี้เอาสองชิ้นก็พอแล้วมั้งสองชิ้นก็พอแล้วมั้งอยากทานแล้วอ่ะ อืม ค่ะนักเรียนคุมไฟให้ดีๆนะคะคุมไฟให้ดีๆนะให้ไฟเสมอนะเขาจะได้สุก เสมอกันนะคะ ค่ะใส่เผือกเนาะอันนี้ใส่เผือก ค่ะใส่เผือกใส่เผือก ใส่เผือกและไอ้เหลืองๆหน่อยค่ะข้าวโพดเนาะ อือหือ นั่นแหละค่ะพอละโอเคค่ะ ดูสิดูสินักเรียนดูสิน่าทานจังเลยอ่ะ นักเรียนดูสิ นั่นค่ะนั่นค่ะ ค่ะม้วนเข้าไปค่ะ ม้วนเข้าไป ค่ะ พอเราทำชำนาญเขาก็คล่องเนาะ เขาก็คล่องเขาก็จะ สวย ค่ะ นี่ขออีกชิ้นเดียวค่ะชิ้นเดียวชิ้นเดียวนักเรียนจะได้เห็นจะได้ชำนาญมากขึ้น เห็นไหมคะ ทองม้วนสดนะคะค่ะทองม้วนสด ขนาดพอดีคำเลยนะถ้าทำชิ้นใหญ่ก็ขายดีนะ อันนี้เราชิ้นพอดีคำเลยค่ะเสิร์ฟพร้อมน้ำชา ใช่ค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนกด ไลค์กดแชร์และกดติดตามครูไว้นะคะครูมีขนมอีกมากมายค่อยๆทยอยทำสอนนักเรียนเนาะ ตามสูตรของครูนี่แหละค่ะใครสงสัยนะคะใครสงสัยโทรสอบถามครูได้นะคะหรือจะซื้อแป้งนะคะหรือจะซื้อแป้งหรือโทรสอบถามสูตรสอบถามครูนะคะได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หก ศูนย์ เก้า นักเรียนกดแอดเพื่อนเลยนะคะกดแอดเพื่อนเลยเพื่อที่จะได้บันทึกข้อความกันได้เนาะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะครูยาถือโชว์นักเรียนหน่อยค่ะครูจะ บอกนักเรียนว่า ครู จะไปชิมขนมทองม้วนสดสามสีณบัดนี้นะคะเห็นไหมคะอร่อยมากนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียนสวัสดีทุกท่านค่ะบ๊ายบาย